จงบอกชื่อสัตว์ที่เคลื่อนที่ช้า ฉันตอบเต่า เย้ จงบอกชื่อวิชาในโรงเรียน คณิตศาสตร์ What กูพิมพ์ไม่ทัน บอกชื่อสัตว์ที่มีเขาแรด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 
No.
By the way คุณผู้ชมในวันนี้เราจะมาทดสอบนะครับ คลังคำศัพท์ภาษาอังกฤษในสมองของพวกคุณกันว่ามีมากแค่ไหนกับเกมเกมนี้ Longest Answer Wins เกมนี้เล่นง่ายมาก ถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของภาษา คือเขาจะให้คำถามเรามาเว้ย และให้เราตอบให้ถูกต้องตามคำถามที่เขาถาม อาทิเช่น วันนี้นั้นคุณรู้สึกยังไงบ้าง คุณอาจจะตอบ happy นะครับ หรือว่าคุณอาจจะตอบdepressed หรือตามจริงคุณจะตอบ sad ก็ได้ แต่ว่าพยัญชนะมันน้อยเกินไป เกมเกมนี้ส่วนใหญ่จะเน้นที่พยัญชนะนะครับ ยิ่งตอบตัวไหนที่มันมีพยัญชนะมากยิ่งดี อย่างตรงเนี้ยเราควรที่จะเลือกตอบdepressed เราถึงจะได้บล็อกเยอะที่สุดนะครับ เพื่อเป็นการหนีน้ำท่วม นี่เห็นปะยิ่งตอบยาวยิ่งดีคุณผู้ชม เพราะว่าคุณจะได้บล็อกไอ้พวกนี้เพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณครับผมตอบช้านะครับ แล้วก็ตอบสั้น ไอ้น้ำตรงนี้มันก็จะท่วมหัวคุณแล้วคุณก็จะตาย ผมเลยมองว่าเกมเกมนี้นั้นไม่ค่อยแฟร์กับเหล่าพวกเราคนไทยสักเท่าไหร่ เพราะเราไม่ใช่เจ้าของภาษา อันนี้เป็นอย่างแรก และอย่างที่สองคือความรู้ภาษาอังกฤษผมไม่ได้มีเยอะไปมากกว่าคุณผู้ชมนะครับ ศัพท์ส่วนใหญ่ที่กูได้มากูได้มาจากเกมทั้งนั้น เอาจริงๆนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะสู้กับเจ้าของภาษายังไง อะไรเนี่ย บอกสิ่งของบางอย่างนะครับ ที่เรานั้นจะเห็นในทะเล fish แม่งสี่คำ พูดผิดสี่พยัญชนะ ว้าว อย่างนี้เรามีโอกาสชนะนะเนี่ยเพื่อนถ้านายไม่ตอบ เกมอะไรที่เราจะเห็นครับผมคนเล่นในสวนสาธารณะ ฟุตบอล yes easy นี่หว่า oh my god what a skill big brain เทพภาษาอังกฤษ guys look at that อ้าวทำไมไม่มีใครเล่นกับกูเลย เราจะเจออะไรบ้างที่ North Pole Reindeer yes มันไม่มีคนเล่นกับผมอะแล้วทำไมเขาถาม บอกอะไรบางอย่างที่มันกลมๆบอลมั้งกูจะรู้ไหม ผมแข่งกับใครอะผมแข่งกับใคร อย่างนี้ผมจะต้อง reset ตัวละครใหม่ไหม อ้าวแล้วเจ้าหมอนี่ชนะ What the แกเป็นใคร ทำไมผมถึงมองไม่เห็นแกวะ หมอนั่นใช้ hack คุณผู้ชมครับ หมอนั่นเป็นเจ้าของภาษาและเขาใช้ hack เขาทำให้ผมนั้นมองไม่เห็นแล้วก็ยอมแพ้ไปอย่างน่าสมเพช Common House Color สีของบ้านเหรอ สีอะไรที่มันแบบ ยาวๆวะ Purple What บ้านสีม่วง ไม่มีหรือไง นี่สีขาว บราบอกมื้อที่สำคัญที่สุดนะครับ breakfast ใช่ เอาจริงๆ มื้อเช้าไม่ใช่มื้อที่สำคัญที่สุดเว้ย เท่าที่ผมไปศึกษามา ถ้าเกิดคุณก็ผมไม่รู้จริงๆ คุณสามารถลอกการบ้านเพื่อนเราได้นะครับ บอกชิ้นส่วนในร่างกาย เล็ก กูตอบขาแล้วมันไม่ใช่เหรอชิ้นส่วนในร่างกาย มึงให้กูตอบสมองไงวะ อธิบายบางอย่างที่มันเย็นๆ snow ไอศครีม นอกเหนือจากการพูดแล้ว เราไม่ควรทำอะไรระหว่างที่เรากินข้าว ก็ talking อยู่ดีนั่นแหละมั้ง ไม่ใช่นะคุณผู้ชมผมไปลอกเขามา <laughs> ฉันลอกการบ้านแก ฉันลอกการบ้านแก อะไรเอ่ยที่จะเอาไว้ในรถตลอด อะไรไว้ในรถ water อะน้ำ ฮ่าฮ่าอย่าลอกการบ้านกู เราจะเจออะไรครับผมในบ้านผีสิง Ghost Oh my god so spooky Cobweb โอ้ทำไมแม่งฉลาดจังเลย No เจ้าของภาษาได้โปรด please oh please oh please oh please บอกชื่อกวางเรนเดียร์ของซานต้า กูจะรู้ไหม คุณผู้ชมผมไม่รู้ ผมไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ขนาดนั้นโรดอฟ Dead ไม่ยุติธรรมอ่ะ กูนับถือพุทธแล้ว กูจะรู้ไหม สัตว์เลี้ยงเรนเดียร์ของซานต้า กูไม่รู้ ไม่เห็นจะแฟร์เลยโว้ย เอาละเมื่อเด็กต้องการความช่วยเหลือนะครับ จะถามใครถาม teacher มั้ง อาจารย์บอกวันในสัปดาห์ นี่ Wednesday หรือจริงๆ อ่านว่า Wednesday นั่นแหละคุณผู้ชมวันพุธนะครับ เพราะว่ามันยาวดี โอ้ไม่แกลอกการบ้านฉัน แก 2D Circle กลมๆ เดี๋ยวผมจะตอบนะครับ ก่อนที่มันจะหมดเวลา โอเค เจ้าหมอนี่จะได้ลอกการบ้านผมไม่ได้ ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรที่มันยาวกว่านี้หรือเปล่า แต่ผมจะตอบ shark What does the dog do?
What the dog doing?
ลูกกูจะรู้ไหม เออ หมาเห่าเหรอ Stranger เปล่า ถามทางนะครับ คือเราจะถามทางใครอะไรประมาณนี้ โอ้เจ้าหมอนี่ตายแล้วว่ะเราผมสู้กับใครวะเนี่ย20 win ผมว่าผมสู้ไม่ได้ว่ะ ผมต้องสู้กับเจ้าของปราสาทนี่ สู้กับเจ้าของปราสาทเนี่ย เมื่อเด็กหลับตาลงเขาทำอะไร sleeping What the heck ทำไมมันแอด ก็เด็กหลับตาเขานอน กูเกลียดชีวิตตัวเอง ดื่มอะไรล่ะ ดื่มน้ำ ผมสู้ไม่ได้อ่ะเอาจริงๆเจ้าหมอนี่ก็ต้องตอบแบบยาวๆใช่ไหม นายไม่ดื่มน้ำเหรอเพื่อนเอาไม่ดื่มน้ำแต่กูตายเอาละผมไม่แคร์คุณผู้ชมครับผมไม่แคร์ เจ้าของภาษาจะสู้เทพทัววะ เจ้าของภาษาก็เจ้าของภาษาเถอะเจอกูก็คือถ้าเราตอบหนึ่งครั้งเราน่าจะได้บล็อกแบบคูณ2หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจและเดี๋ยวผมครับผมจะทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อแกล้งคนอื่นด้วยไม่ว่าจะทำ บล็อกระเบิดบวกอีก10บล็อกเพื่อทำให้ตัวเองนั้นดูแบบดูเก่งขึ้นมาดูเดี๋ยวดู ได้เวลาออกตัวก่อนแล้วนะบ๊ายบาย เฮ้ย December ว้าว <laughs> ได้เวลาออกตัวก่อนกูเติมระเบิดด้วยเติมซื้อระเบิด บอกสิ่งของนะครับผมที่เราจะไปใน camping trip อะไรดีวะ food ใช่เอาล่ะได้เวลาโกง time นะครับคุณผู้ชมครับได้เวลาโกงนี่เห็นไหม ผมนั้นอยู่บนกองเงินกองทอง บอกอะไรที่มันเป็นคู่ซ็อก <laughs> ผมไม่รังแกคนอื่นเว้ยดูดิคุณระเบิดตายหมดเลย เพทูน เอาล่ะคุณผู้ชมครับใครว่าคุณไม่สามารถซื้อชัยชนะได้ นะครับเงินสามารถซื้อชัยชนะได้ guys look at that โอ้โหชนะแล้วเป็นยังไง เทพทูสุดๆ double block value คือมันไม่ได้แบบเพิ่มบล็อกให้กูคูณ2แต่มันเหมือนเราจะได้เงินจากการชนะคูณ2หรือเปล่า ผมไม่รู้อ่ะหรือว่า game pass ไม่ทำงานวะผมอยากจะชนะ fair and square ว่ะคุณผู้ชมผมอยากจะชนะเจ้าของภาษาโดยที่กูนั้นชนะแบบจริงๆอ่ะบอกบางอย่างที่เรานั้น สวม มันก็รองเท้าเปล่าวะ ใช่ไหมก็รองเท้าอ่ะมันจะสวมอะไรวะเฮ้ยบางทีผมอาจจะมีโอกาสชนะนะครับเพราะว่าดูแต่ละคนแล้วเนี่ยแม่ง ไม่น่ารอดฟันได้โปรดอย่าลอกกูนะเพื่อนอย่าลอกกูให้กูชนะเถอะ กูจะได้ภาคภูมิใจในภาษาอังกฤษของตัวเองนะครับจงบอกอะไรบางอย่างที่คุณต้องชาร์จบ่อยๆ ก็โทรศัพท์ไงล่ะหรือว่าผมควรจะบอกโน้ตบุ๊กวะโอ้ ถ้าบอกโน้ตบุ๊กนี่ผมจะได้คำศัพท์ที่แม่งเยอะกว่านี้อีก เฮ้ยแต่นายสู้ชีวิตจังเลยเพื่อนได้โปรดขอร้องอย่าสู้ยอมแพ้อยู่ตรงนั้นแหละเอาล่ะคุณผู้ชมผมจะตอบ ก่อนเวลาหมดเพราะเขาจะได้ลอกเราไม่ได้ ชนะละแล้วคือผมไม่ได้ภูมิใจนะเว้ยผมไม่ได้ภูมิใจที่ผมชนะเลยตะกี้นี้ เป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมภูมิใจไหมผมสู้กับนายฝรั่งเศสนะครับซึ่งคนฝรั่งเศสเขาก็ไม่น่าจะใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันมั้งไม่มีความภูมิใจใดๆอะไรเอ่ยที่ให้นายนั่งได้มันก็เป็น chair อยู่ที่บอกว่า gaming chair กูพิมพ์แบบนี้ไปได้ไหม ผมไม่รู้ดิ คุณรู้สึกยังไง depressed นายจะยอมแพ้จริงเหรอวะอย่ายอมแพ้เลยสู้แฟร์ๆหน่อยเอาเฮ้ย เขาลอกผมคุณผู้ชม นายจะเอาใช่ไหม ไม่บายว่ะ yes ว่าไงนะ อะไรเอ่ยที่ผู้หญิงใส่แต่ผู้ชายไม่ใส่ บราเหรอ บราเปล่าวะ บรา no อะไรวะ ผู้หญิงใส่ผ้าอนามัยอย่างงี้ไหมแต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมชนะละ ผมชนะแล้วเพื่อน เราชนะแล้ว no! ไม่นะ จู่ๆผมก็ชนะเว้ยบนกองเงินกองทอง guys มีหลายคนบอกผมก็ผมว่าเงินไม่สามารถที่จะซื้อชัยชนะได้ไม่จริงนะครับ ไม่จริง guys Oh my god นี่เป็นการต่อสู้ที่ fair square คุณผู้ชมครับ ผมแค่เหยียบบนกองเงินกองทองเฉยๆ ชนะแล้วคุณผู้ชมครับ ทำไมเล่นง่ายจังเลยอะทุกอย่างง่าย